สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามขอโชว์เมืองที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เราจะมีไปด้วยกันทั้งหมด สาม เมือง ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ข้างล่างสตุตการ์ดค่ะ เมืองแรกที่เราจะไปชื่อเมืองนี้ค่ะ นี่นะคะ เมืองนี้ชื่อมาบัก เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เล็กมาก อยู่ใต้ลอยทิงเกนมานะคะ ผ่านปราสาทที่มีชื่อเสียงอีกปราสาทหนึ่งก็คือลิเทนสไตน์นะคะ เขาก็จะมาตรงส่วนนี้นะคะ เมืองนี้ชื่อมาบัก มาบักมีความสำคัญยังไง เมืองนี้นะคะ เป็นที่เพาะพันธุ์ม้า เป็นม้าที่มีชื่อเสียงที่เอาไว้ใช้แข่งกีฬาใดๆก็ตาม ม้าที่คุณเห็น อ่า ที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นที่แหล่งเพาะพันธุ์ม้านะคะ เราจะมาเยี่ยมที่นี่กันเป็นที่แรก ถือเป็นสวรรค์ของคนรักม้าเลยนะคะ เราสามารถเข้าเยี่ยมชมที่เป็นคอกม้าได้ ก็จะมีการกั้นไว้เป็นสัดส่วน จะได้เห็นม้าตัวเป็นๆสวยๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นม้าที่ขายไปแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วห้ามเอามือไปจับม้านะคะ เขาจะถือว่าเป็นความสะอาดแล้วก็ไฮยีนของที่นี่จริงๆ
ม้าตัวสูงมากนะคะ คือสองเมตรขึ้น ตัวโตใหญ่มาก
ตรงนี้เป็นส่วนที่เดินเข้าชมได้ อันนี้ก็คือโปสเตอร์นะคะของที่นี่ว่าเขามีความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ เป็นสมาคมของ อี เอส เอส เอ ถือว่าเป็น Headquarter ด้วยซ้ำ แล้วที่นี่ก็ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ของ Schwäbisch Alb นะคะ ของ ยูเนสโก ที่เนี่ยก่อตั้งในปี หนึ่งห้าหนึ่งสี่ นะคะ ณ ปัจจุบันก็อายุมากกว่า ห้าร้อย ปี แล้วก็ผู้ที่ก่อตั้งเนี่ยก็คือเป็นดุกของ Württemberg นะคะ ก่อนที่จะมารวมกันเป็น Baden-Württemberg ค่ะ ที่นี่เขาจะมีพ่อพันธุ์ดีนะคะ อันนี้ก็คือตราสัญลักษณ์เมื่อปี สองพันสี่ ที่เขาฉลองไป ห้าร้อย ปีนะคะ อันนี้เราก็เดินเข้ามาภายในค่ะ สามารถมาชมดูได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะคะ เดินเข้าไปชมภายในคอกได้ค่ะ ว่าม้าเขาอยู่กันยังไงนะคะ น้องม้าที่ดูมีความกระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็นไปหมดนะคะ ก็น่ารักดีแต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ กลัวน้องจะงับหัวเอา อันนี้เขาบอกว่าห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามให้อาหารม้านะคะ เพราะม้าจะกัดได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังให้หญ้านะคะ มาดูวิธีการค่ะ เขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นหญ้าแห้งหญ้าหมักผสมรวมกันนะคะ เขาก็จะเปิดประตู น้องม้าจะไม่เดินออกจากประตูนะคะ ไม่ออกจากคอก แล้วเจ้าหน้าที่ก็จัดการเกลี่ยหญ้านะคะ ใหม่เอาเข้าไปข้างในคอกม้าค่ะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ ม้าบางตัวต้องการความสนใจจากเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาก็จะมีการส่งเสียงกระแทกนะคะ เป็นระยะระยะ นี่นะคะก็จะเป็นรายละเอียดว่าที่เยอรมนีเนี่ยมีที่ไหนที่เพาะพันธุ์ม้าบ้าง ก็จะมีที่ข้างบนก็จะมี Redenfeld นะคะ Neustadt Celle Wallendorf Brusendorf Moritzburg Gasteig Dringenburg แล้วก็ Zweibrücken Marbach ก็คือที่นี่นะคะ และสุดท้ายก็คือ Schweiganger ที่แถบด้านไบเยิร์น และที่นี่เขาก็จะมีตาติดนะคะ ก็คือเป็นรางวัลที่เขาได้มา ที่นี่นอกจากจะทำให้เราได้เห็นว่าเขาเลี้ยงม้ากันยังไงนะคะ ยังมีการสอนขี่ม้า มีสอนให้ขับรถม้านะคะ ซึ่งสามารถเรียนแบบเป็น Ausbildung ก็คือน่าจะมีระยะเวลาในการเรียนแล้วก็จบมาเพื่อเป็นสายอาชีพนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆของอ่ามาปักนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาที่ปราสาทแห่งนี้ค่ะ ชื่อปราสาทนะคะ Schloss Weitenburg ที่เมืองซาจัก ตรงนี้เขาจะอยู่เฉียงๆมาทางเมืองทูปิงเกนค่ะ มาไกลหน่อยนะคะ มาเมืองนี้ เพราะว่าปราสาทที่ตั้งอยู่บนเขานะคะ แล้วมันก็จะมองเห็นข้างล่างแม่น้ำ ซึ่งเขาก็จะมีสนามกอล์ฟด้วยนะคะ เรามากินมื้อเที่ยงที่โรงแรมปราสาทแห่งนี้กัน เดี๋ยวเราจะเดินชมกันภายในร้านอาหารนะคะ หรือห้องอาหารของที่นี่กัน เข้ามาเราจะเห็นรูปถ่ายนะคะของบารอนคนปัจจุบันซึ่งเป็นรุ่นที่เก้าค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ติดกับ reception นะคะ ซึ่งจะมีการแสดงข้าวของเฟอร์นิเจอร์ของทางปราสาทให้เราได้ชมนะคะ เราสามารถซื้อสิ่งของเช่นจานหม้อที่เขามีวางไว้ในตู้โชว์ค่ะ สามารถซื้อกลับบ้านได้ ส่วนนี้คือวิวข้างนอกค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องอาหารค่ะ อันนี้จะเป็นห้องอาหารแบบส่วนตัว ซึ่งสามารถจัดงานเลี้ยงได้นะคะ รับรองแขกได้น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ก็จะเห็นเป็นเขากวาง หัวกวางนะคะ เพราะสมัยก่อนเขาจะนิยมล่าสัตว์ป่ากัน ส่วนนี้ก็คือห้องอาหารใหญ่ค่ะ ซึ่งพอเราเดินมาถึงตรงจุดนี้นะคะ จะเจอประตูซึ่งเป็นทางออกไปสู่ระเบียงนะคะ ซึ่งจะมองเห็นวิวข้างล่างของทางปราสาท ก็จะมาส่วนของห้องพักและห้องอีเวนต์ อย่างเช่น ห้องจัดงานแต่งงาน เช่นห้องนี้เป็นต้นนะคะ ห้องนี้เขาเรียกว่า Red Salon นะคะ ก็คือห้องสีแดง ก็คือจะมีการตกแต่งเป็นสีแดงทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ถือเป็นห้องที่เปิดใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ ถ้าจำไม่ผิด สวยมากค่ะห้องนี้ ส่วนต่อมาถัดจากประตูตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องจัดงานเลี้ยงเหมือนกัน จะเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ และนี่นะคะ ตรงทางซ้ายมือนี่คือบารอนคนปัจจุบันรุ่นที่เก้าค่ะ นี่คือจะใหญ่กว่าห้องที่เป็นห้องสีแดงนะคะ ก็จะมีรูปภาพของคนในตระกูลนะคะ อยากบอกว่าบารอนเนี่ยนามสกุลคือ ราฟเลอร์นะคะ เป็นตัว R ฉะนั้นทุกอย่างที่นี่เขาจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว R ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพบรรพบุรุษนะคะ อันนี้คือภายนอกค่ะ มองจากห้องลงไป เห็นไหมคะ ขนาดพรมปูพื้นยังเป็นตัว R เลยค่ะคุณ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารเที่ยงกันนะคะ วันนี้เรามาจองที่นั่งและนั่งทานอาหารกันที่นี่ ดีมากค่ะคุณ เครื่องใช้ทุกอย่างนี่คือแบบ โอ้โห ให้ความรู้สึกเหมือนประหนึ่งเราเป็นเจ้าหญิงอะ ได้กินทุกอย่างจานชาม เครื่องเงินนะคะ ความฟิวชั่นมีแบบมีญี่ปุ่นด้วยมีอะไรหลายอย่างค่ะ แต่โดยรวมแล้วอาหารอร่อยนะคะ ตบท้ายด้วยเอสเปรสโซ่แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ มาดูห้องน้ำกันค่ะคุณ โอ้โห นี่ครั้งแรกเข้ามาดิฉันก็อึ้งเลยนะคะ โอ้โห สีทอง สีทองอลังมาก แต่คือส่วนตรงนี้คือสวยสุดนะคะ ที่เหลือก็คือธรรมดาค่ะ เป็นที่สุดท้ายนะคะของวัน ซึ่งก็คือ Cafe im Schloss นะคะ ที่เมืองนี้ค่ะ เมือง Sulz am Neckar นะคะ อาจจะออกเสียงผิดยังไง อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า เมืองนี้อยู่ตรงไหน อยู่เหมือนแทบจะ เอ่ Middle Nowhere ของ something ในเขต Schwäbisch Alb นะคะ ขับรถมาจะดีที่สุด ทั้งหมด สาม เมืองที่ไปเนี่ย ไม่ขอแนะนำให้นั่งรถ ขนส่งสาธารณะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในตามซอกตามเทือกเขา ฉะนั้นก็เลยแนะนำว่า มาด้วยรถยนต์ส่วนตัวจะดีที่สุดค่ะ
คาเฟ่นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยมานะคะ นี่คือครั้งที่สามแล้ว และป้ายการโฆษณาคาเฟ่กาแฟชาเขาคือเด็ดมาก ก็มีเขียนบอกเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเมนูวันนี้นะคะ มีเครื่องดื่มอะไร แต่ละอันแต่ละกระดานก็คือจะเป็นชื่อของเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นอ่าวาฟเฟิลอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างราคา เก้า ยูโรนะ รูปวาฟเฟิลหัวใจก็จะราคา เก้า ยูโร มีอะไรบ้างนะ ซึ่งโดยมากเนี่ยที่เนี่ยเค้กจะชิ้นใหญ่มาก ใหญ่บึ้มมาก ถ้าใครเคยตามใน Facebook แล้วจะรู้นะคะว่าเค้กที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเด็ด แล้วคนก็เยอะมากค่ะ อย่างช่วงเนี้ยก็จะมีสตรอเบอรี่ มีเชอร์รี่นะคะ ที่นี่เค้กเขาจะมีความสดใหม่ทุกวันค่ะ และนี่ค่ะก็คือป้ายนะคะ Cafe im Schloss Glatt นะคะ เขาจะเปิดมันจะมีเว็บไซต์ของเขาเดี๋ยวตามจะให้เว็บไซต์ให้นะคะ เข้ามาข้างในนะคะ เอาตามสะดวกเลย เราสามารถเลือกที่นั่งได้เองก็คือเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นสองค่ะ นี่ก็คือชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องหับ มีหลืบ มีที่นั่งที่สามารถเข้าไปดูกันได้อีก ซึ่งตรงนี้ก็จะมีชั้นลอย ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ชั้นสองตรงนี้จะเป็นชั้นที่ไว้สามารถสั่งตัวเค้ก หรือคุณสามารถมาดูเค้กก็ได้ค่ะ เขาจะมีตัว display โชว์ และนี่ค่ะก็คือเค้กนะคะ เค้กจะมีเยอะมาก หลากหลายมาก อย่างต่ำๆเนี่ย เท่าที่นับดูจะมีอยู่ประมาณเกือบสิบชนิดได้นะคะ แต่ละหน้าแต่ละอย่างก็คือเวลาตักมาเนี่ย คุณขากินแล้วคือจุกค่ะ ดูเค้กสิคะ คุณไม่ใช่เค้กเหมือนเค้กฝรั่งเศส เค้กเยอรมันจะมีคงความเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ อ่า แล้วนี่ก็คือจากที่นั่งที่เราได้เลือกไว้ก็จะเห็นวิวของตัว Wasserschloss นะคะ ก็คือปราสาทที่มีคูน้ำ และนี่ก็คือภายในค่ะ และแล้วเค้กที่สั่งก็มาแล้วนะคะ บึ้มไหมคะคุณ นี่คือชิ้นเดียวนะคะ ใหญ่เท่ากว่าฝ่ามือฉันอีกอะ ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะคะที่สั่ง แต่อันเนี้ยรสชาติธรรมดามากเลยค่ะ มันเป็นเค้กครีมสด ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้ว้าวนะคะ และนี่ก็คือทุกคนก็จะสั่งเครื่องดื่มก็คือเป็นชาค่ะ เขาก็จะมีเป็นเซตให้ของใครของมันนะคะ คือน่ารักมาก ว่าแล้วเราก็ได้เวลา Kaffeezeit นะคะของคนเยอรมันก็คือการดื่มกาแฟกินเค้กกันค่ะ นี่คือหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ ยังไม่ย่อยเลย อ่ะ วันนี้ตามก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ส่งภาพความอร่อยแล้วก็เค้กชิ้นบึ้มๆ ส่งต่อท้ายค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Tschüss.